สวัสดีครับ ทักทายตอนเช้าครับ มื้อนี้ก็เช้าวันที่ 27 <laughs> กรกฎาคมครับ เอาบุญมาฝากคือเก่าครับเพื่อนๆ นี่คือมาวัดกังหันวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นครับตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นี่คือวิถีของชาวพุทธครับทำบุญประจำวัน สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้อง ผู้บ่มีโอกาสได้มาก็ สาธุบุญนำกันครับได้บุญนำกัน มื้อนี้บุญมาฝากครับพ่อใหญ่เกษม นี่ครับ ทำบุญ นี่คือทำบุญประจำวันครับ พี่น้องคือว่าเป็นเพียงบ้านเฮา ทางภาคอีสาน ชาวไร่ชาวนา <laughs> มาวัดเอาบุญจังไปนาไปไร่ไปธุระส่วนตัว ธุรกิจอันใดก็ตามครับ ผู้มีเวลาก็ได้มา ผู้บ่มีเวลา บ่ได้มาครับผมก็สาธุนำกัน นี่คือสาธุบุญครับ ครับยามเช้าอากาศเย็นๆอากาศอันบริสุทธิ์ เสียงนก ฮ้องคุยกัน เพิ่นก็คุยกันพอเพิ่นจ๊อกแจ๊กจ๊อดแจ๊ดเฮาก็คุยกันพอเฮา <laughs> ตามวิถีชีวิตไปมัน ประมาณนี้ครับ นี่คืออยู่วัดโพธาราม บ้านสร้างแป้นครับผม ครับมื้อนี้ก็ได้มาทำบุญกังหันวัดโพธารามเฮาคือเก่าครับ เอาบุญมาฝากพี่น้องเพื่อนๆทุกคน <laughs> ครับสาธุอนุโมทนานำกัน มื้อนี้ก็พ่อใหญ่เสน เอาบุญมาฝากคือเก่าครับผม <laughs> ครับนี่คือวิถีของชาวพุทธทาง บ้านเฮาครับ ซึ่งปฏิบัติ ทำบุญพี่น้อง <laughs> ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจทักทาย พ่อใหญ่เสนครับพ่อใหญ่เสนเอาบุญมาฝากพี่น้อง ครับเบิ่งไปนำกันครับผม ขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อทุกครอบครัวเฮงๆปังๆคลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ